เลิกคิดได้แล้ว เลิกคิด นี่พวกแกเป็นใครอะ โอ๊ยโอ๊ย แกจะทำอะไร
ทำไมออกไปนานจัง
แกจะเอาสร้อยฉันเหรอ
พี่ไฟ พี่ไฟเป็นไงบ้างพี่เป็นไงบ้าง
รีบตามมันไปเร็ว
ได้พี่
ไอ้ก้าวไอ้เสือ ฉันจะออกไปดูดวงใจนะพวกแกเราอยู่ที่นี่ก่อน
ไป ไป อะไรของมันวะ นี่เขาออกไปแป๊บเดียวเองนะเว้ย ก็คิดถึงจนต้องไปตามหาซะละ
ไปพี่ไปทำต่อ
สิงโตช่วยด้วยสิงโต ฉันบอกให้ปล่อยนะเว้ย
พี่ไฟ
BUGABOOINTER